โอเคครับ
ครับ
พรุ่งนี้เดินทาง ตอนนี้ความตื่นเต้นอะไรมันเกิดขึ้นอะไรที่เราอยากจะระบายมากครับตอนนี้
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น มันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ของผมเหมือนกันเลย ที่ผมอยากจะออกไปเจอความท้าทายใหม่ๆมันเหมือนเราออกไปเนี่ยไม่มีใครรู้จักเราหรอกครับอยู่ในไทยทุกคนรู้จักผม แต่ออกไปเนี่ย เหมือนเราเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เราจะต้องพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นให้พวกเขายอมรับ ผมก็จะพยายามแบบทำให้ดีทำให้เต็มที่ก็ที่ผ่านมาต้องขอบคุณสโมสร SCG เมืองทองด้วยครับที่ให้โอกาสผมและทำให้ผมประสบความสำเร็จในไทยด้วย แล้วก็ขอบคุณคุณรวิแล้วก็พี่ป๊อกแล้วก็สตาฟทีมงานทุกคนโค้ชแบนนะทุกคนมีส่วนร่วมเพื่อร่วมทีมรู้สึก มีความสุขครับที่ได้ทำงานร่วมกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ SCG เมืองทอง แต่ผมคง พอผมไปเหมือนเราก็เหมือนแบบ เรายังคงให้กำลังใจพวกเขาอยู่ ก็อาจจะเชียร์ในมือถือหรือติดตามผมเพราะว่า เพื่อนยังไงก็เป็นเพื่อนร่วมทีมตลอดไปอยู่แล้ว
ครับ วันนี้มีการจะเปิดตัวชัปปุยฝากอะไรถึงเพื่อนร่วมทีมและคนใหม่อย่างชัปปุยหน่อยครับ
ครับก็ผมว่าหนทางของพวกเรามัน การที่จะไปถึงแชมป์เนี่ยหรือป้องกันแชมป์เนี่ยมันไม่ยาก แต่มันก็ไม่ง่าย พวกเราต้องช่วยกันแล้วก็สามัคคีฟุตบอลเล่นเป็นทีมครับฟุตบอลเล่นคนเดียวไม่ได้ พวกเราต้องสามัคคีเราต้องเชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังพี่แบนทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมทุกคนมีทุกตำแหน่งสามารถผิดพลาดได้ครับแต่ผิดพลาดเราต้องให้กำลังใจเพื่อนก็ ขอให้คนที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันพวกคุณเหมือนแบบเข้ามาอยู่ในกิเลนแล้วเลยแล้วก็ฝากถึงพี่ชายผมด้วยชาริล ชัปปุยก็ขอให้เขามาเติมเต็มในตำแหน่งที่เมืองทองขาดหายไปก็ขอให้เต็มที่แล้วก็เอาแชมป์ให้ได้ครับ
ก็ไปญี่ปุ่นคิดว่าจะมีอาการ homesick ไหมครับ
homesick ไม่มีฮะ ก็เราอยากไปครับไม่มีแน่นอนนะชีวิตเราโตแล้วถ้า homesick ก็เป็นเด็กแล้วครับ
โอเคครับผม
เราก็ขอให้ เจประสบความสำเร็จในการไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ด้วยฝีมือฝีเท้าที่มีอยู่ก็เชื่อว่ายังไงก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านนะครับ แล้วก็ปรับตัวให้ได้เร็วนะครับ เป็นกำลังสำคัญของทีมให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ น่าจะช่วยทีมได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเมืองทองแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมแล้วก็แฟนๆของเราด้วย
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ